นานมาแล้ว ในรอยต่อระหว่างนรกและโลกมนุษย์ มีปีศาจตนหนึ่ง แก่ที่สุดเท่าที่นรกเคยจดจำ ชื่อของเขาคือ ทิม ปีศาจเฒ่าที่แสงไฟจากขุมนรก ไม่อุ่นหัวใจเขาอีกต่อไป ความชราทำให้ทิมเบื่อหน่ายเสียงกรีดร้องของวิญญาณ เบื่อกลิ่นไหม้ของความบาป และเบื่อคำสั่งของเหล่าปีศาจชั้นสูง แล้วในคืนหนึ่ง เขาตัดสินใจหลบหนีจากนรก ขึ้นมายังโลกมนุษย์ ทิมไม่ใช่ปีศาจที่จะมาทำลายล้าง เขามาด้วยเหตุผลประหลาด คือการเล่าเรื่อง เขาเลือกซ่อนตัวใต้ต้นไม้ใหญ่กลางสุสานร้าง กางหนังสือโบราณที่เขียนด้วยหมึกเลือดมนุษย์ ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เขาจะเล่าเรื่องสยองให้ดวงวิญญาณเด็กๆฟัง เสียงหัวเราะของทิมไม่ใช่หัวเราะธรรมดา แต่มันสามารถเรียกความมืดออกมารวมตัว จนกลายเป็นผู้ฟังอีกนับไม่ถ้วน ทุกเรื่องที่ทิมเล่า มีคำเตือนซ่อนอยู่เสมอ เกี่ยวกับความโลภ ความอาฆาต และบาปของมนุษย์เอง แต่หากมนุษย์จริงๆ เผลอเดินหลงเข้ามาในคืนที่เขาเล่าเรื่อง พวกเขามักจะไม่ได้กลับออกไปเหมือนเดิม บางคนกลายเป็นเพียงเงาจางๆ บางคนสูญเสียเสียงพูด และบางคนถูกดึงเข้าไปในหน้ากระดาษของหนังสือ กลายเป็นตัวละครนิรันดร์ในตำนานของทิม นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหลายที่ปีศาจเฒ่าตนนี้จะเล่าให้โลกรู้ เขาคือทิม ปีศาจเฒ่าเล่าความหลอน และคืนนี้ เขาอาจกำลังเปิดหนังสือรอคุณอยู่ก็ได้